สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีวันที่ดี มีวันที่สวยงามแล้วก็วันที่มีความสุขที่สุดเลยนะคะ ใครที่แบบอืมใช้ชีวิตนะคะก็คือไม่ว่าจะมีสิ่งใดหรือไม่มีสิ่งใดนะคะ ขอให้มีความสุข enjoy กับมันมากๆเลยนะคะ บางทีสิ่งที่เช่นถ้าเรานะคะไม่มีสามี เราก็จง enjoy ที่ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันดีที่สุดแล้ว จง enjoy ในปัจจุบันขณะให้มากที่สุดนะคะ เหมือนตอนนี้ก็กำลังอัดคลิปก็ enjoy กับการอัดคลิปนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็อัปเดตข่าวๆนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ข่าวๆอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องผู้ชายนะคะแล้วก็ยังไม่มีแบบเป็นตัวเป็นตนนะคะ ยังยังไม่ แต่ว่ารักชอบเอ่อคนที่รักบอกในในเฟซนะคะ แต่ว่าไม่รู้ความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ จะพยายามไม่ติดผู้ชาย แต่ติดคนนี้สุด ถ้าถ้าติดแล้วมันจะงี่เง่าก็เลยไม่อยากติด การฉีดน้ำหอมนะคะ ของแบรนด์ Prinzessin นะคะ สั่งได้นะคะ <laughs> แบบรักจะเปิดเป็นแบบตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะว่าอ่ารักไม่ได้ขาย อืม ก็คือขายส่งนะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะมีรายได้ฉะนั้นแล้วก็ขายส่ง ส่วนแบรนด์ Prinzessin ก็ขายส่งเหมือนกันนะคะ ก็รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ใช้ทาหน้าอกบำรุงหน้าอกเห็นไหม หน้าอกของเรานะคะจำเป็นต้องได้รับการบำรุงนะคะ ก็จะเป็นครีมโสมนะแบบนำเข้าจากสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศหลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะแบบมาทำภาพอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูเลย <laughs> ก็ไม่แบบไม่ได้แบบมีกราฟิก แต่ว่าเออนั่นแหละแบบมัวแต่ทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะแบบเปิดร้านนวดแล้วนะคะ ที่แบบเอาเตียงแบบที่โอเคนะคะมานะคะ ก็จะทำงานนวดนะคะแบบจะทำให้ชื่อเสียงนะคะของประเทศไทยไปในทางที่ดีว่าเนี่ยร้านนวดอะนวดอะมันดียังไงนะคะ แบบมันผ่อนคลายมันมันมันช่วยเราได้ได้บ้างนะ น้ำมันนวดยานวดเนี่ยก็คือแบบมันดีนะคะ มันผ่อนคลายมันแบบทำให้สุขภาพเราดีทำให้เขามองนะคะ ประเทศไทยไปในทางที่ดีนะคะ มอง มองบ้านเมืองเรานะคะไปในทางที่ดีนะคะ นี่คือก็อยากนำเสนอว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ควรนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงาม เอ่อ ตอนที่รักเป็นเด็กๆอ่ะ รักก็ยังแบบเดินเหยียบ เอ่อ ตัวเล็กๆอ่ะเดินเหยียบให้พ่อนะคะ แบบมีมุ้งใช่ไหม แล้วก็จับมุ้งแบบเดินเหยียบ ก็คือเขาเมื่อยนะคะ เขาทำงานเมื่อยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่แบบทำงานเมื่อยหรือว่าแบบไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็นวดผ่อนคลายนะคะ มันจะช่วยได้ได้ดีที่สุด เหมือนตอนที่รักนะคะ อ่านหนังสือเรียนนะ เวลาสอบเนี่ย เขาก็เคยบอกว่าให้นวดตรงเนี้ย คือเขาให้แบบนวดให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ว่ามัน มันจะช่วยให้เราแบบดีอ่ะ คือตอนนั้นรักก็แบบอ่านหนังสือมาก็แบบนวดนะคะ ส่วนใบหน้าของเรานะคะ เวลาที่เราล้างหน้านะคะ เราสามารถที่จะนวดหน้าของเราได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ การนวดคือเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดมากๆเลย รักชอบมากเลย ก็คือเทคนิคนะคะ จะต้องมีเสียง เสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงที่ช่วยในการที่ทำให้เรารีแลกซ์นะคะ ก็จะเพลงสปานวดเพลงอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เรารีแลกซ์นะคะ เปิดเพลงด้วย สองนะคะ ก็คือน้ำมันนวดที่มีกลิ่น สำหรับรักนะคะ จะเน้นที่ร้านของรักนะคะ จะเน้นกลิ่น อันไหนที่ไม่มีกลิ่นรักไม่ใช้นะคะ รักจะใช้เฉพาะที่มีกลิ่นหอมเท่านั้น กลิ่นช่วยบำบัดช่วยทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายนะคะ นอกจากเสียงเพลงแล้ว เพลงที่ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ น้ำมันนวดที่มีกลิ่น สาม ยานวดที่กลิ่นหลากหลายนะคะ กลิ่นที่แบบเราใช้เพื่อบำบัดนะคะ ในการรักษา ทำให้สุขภาพเราดีนะคะ ทำให้ทุกอย่างดีนะคะ ก็คือใช้กลิ่นนั่นเอง ดังนั้นก็จะเป็นการนวด ออยล์รีดเส้นผสมไทยนะคะ เป็นการนวดแบบครบวงจร ถ้าลูกค้าเมื่อยตรงไหน ให้เน้นนวดตรงนั้นนะคะ บางทีเขาอาจจะเมื่อยตรงขา ก็เน้นนวดขา เขาเจ็บตรงไหน เขาแบบเมื่อยตรงไหนมาก แล้วก็นวดตรงสะบัก นวดตรงไหล่ นวดมืออะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบ ที่เขารู้สึก อ่า เมื่อยตรงนั้น เราก็เน้นตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกดีนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เรียนศาสตร์นี้นะคะ แบบแนะนำไปเรียนให้เลยนะคะ สำหรับนวดให้กับคนที่เรารักอย่างเงี้ย ในแรงบันดาลใจที่รักได้เรียนนวดนี้นะคะ ตอนที่รักอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ รักรู้จักกับผู้ชายในทะเบียนสมรสนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วจะไปเรียนไอ้นี่ จะไปเรียนเสริมสวย เออ จะไปเรียนเสริมสวยแต่ว่าเรียนเสริมสวยมันมีอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วคนที่อยู่ที่นั่นเขาก็บอกว่า เออเราจะเรียนนวดไหมนวดไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ตอนนั้นค่าสมัครหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็จ่ายค่าเรียนวันละสิบ สิบบาทนะคะ แต่ถ้าเรียนสอง สองคาบเช้ากับบ่ายเราก็จ่ายยี่สิบอะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยแบบ คือเราก็เรียนไป ตอนแรกก็เรียนครั้งแรกเรียนไม่จบ แล้วก็มาลงเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบตอนนั้นไม่รู้ทำอะไรอาจจะไม่ว่างอะไรเงี้ยหรือเปล่า ก็ ก็ไปเรียนให้จบนะคะ แต่ว่าตอนนั้นรักไม่แบบ คือรักเรียนแล้วแบบคิดในใจว่าเอาไว้นวดให้กับแฟนที่แบบคิดไว้อะนะ คือไม่ได้แบบว่า คิดว่ามันจะดีในอนาคตต่อการที่เรามาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ซึ่ง และคิดว่านวดให้แฟนอะไรเงี้ย เอาใจแฟนอะไรเงี้ย ก็เลยเรียน แล้วทีเนี้ยเรียนแล้วเราสามารถที่จะทำมาทำทำอาชีพได้ด้วยทีเนี้ยแล้วก็ไปสมัคร นวดครั้งแรกนะคะ ก็คือนวด ฝึกนวดนะคะ ก็คือแล้วก็นวด oil อะไรเงี้ย ซึ่งนวด oil เป็นอะไรเงี้ย ทีเนี้ยแบบลูกค้าให้ทิปเยอะมากเลย แล้วแบบจนเขามาตามดูว่าเฮ้ยเราทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งลูกค้าให้ทิปแบบเยอะมากนะคะ แล้วแล้วก็แบบอืมไปอยู่อีกร้านนึง แต่ว่ามันก็จะมีร้านที่แตกต่างกันนะ